สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มกรรชัยพาทัวร์โรงงานธุรกิจใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการ พิถีพิถันทุกขั้นตอน ยกให้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหน้าตาดีตั้งแต่เด็ก แถมยังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน จนถูกขนานนามว่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อของวงการบันเทิง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ปัจจุบันผันตัวไปเป็นพิธีกร ผู้ประกาศข่าว ตามช่องทีวีชื่อดังมากมาย เรียกได้ว่างานรุม คิวแน่นตลอด เจ็ด วันแทบไม่ได้พักเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็จะพาแฟนๆไปทัวร์โรงงาน ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ของเจ้าตัว กับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลเส้นผม ซึ่งมีทั้งแชมพู ครีมนวด และเซรั่มบำรุง ที่ตอนนี้กำลังมีการจัดจำหน่าย และวางขายแล้วเรียบร้อย ผ่านช่องทาง YouTube วันกรรชัย อี พี สี่ ซึ่งคลิปนี้ก็จะพาไปทัวร์ดูการผลิตทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ